สวัสดีครับผมค่ำคืนนี้ครับกับข้าวหน้าหอครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะครับติดตามรับชมได้เลยนะครับ แต่บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับ เมนูตามฤดูกาลครับ กับข้าวเสร็จเรามีผลไม้ตบท้ายนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมครับวัตถุดิบหลักวันนี้จะเป็นอะไรกันนะครับผม จีพริกนะครับ กระเทียมหอมแดงครับผมให้หอมๆครับ เราจะมาโขลกน้ำพริกกันครับน้ำพริกแกงนะครับผม วัตถุดิบหลักของเรานะครับมาแล้วครับล้างเสร็จเรียบร้อยครับ เห็ดโคนดีๆนี่เองครับผมอร่อยแล้วครับหวานแน่นอนครับเก็บมาสดๆครับ เดี๋ยวเราแกงเห็ดโคนกันครับค่ำคืนนี้นะครับกับข้าวหน้าหอครับ ดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม ฝากติดตามรับชมนะครับ ทุบตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปครับผม ต้มให้ตะไคร้น้ำตะไคร้ออกมาหอมๆครับ พริกกระเทียมหอมแดงที่เราจีก็มาลอกๆออกนะครับแล้วก็เราจะไปโขลกกันนะครับ พริกดอยครับไปจีนะครับหอมๆครับผม แค่กลิ่นพริกก็มาแล้วครับกลิ่นพริกนี่หอมมากครับ พริกเรามีลูกโดดด้วยเราไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะครับ กะปินิดหน่อยครับผม เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าด้วยกะปิก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ครับ น้ำพริกลงไปครับผมน้ำพริกลงเสร็จเราจะใส่ฟักทองนะครับเพราะฟักทองจะสุกยากกว่าเขานะครับ ฟักลงไปแล้วปิดฝาไว้เลยครับผม เห็ดลงไปเลยครับผม เห็ดโคนนี่หอมมากนะครับทั้งหอมทั้งหวานนะครับเป็นเห็ดที่หวานมากเลยนะครับ วันนี้ได้เห็ดเยอะนะครับผมสามวันนะครับไม่ใช่วันนี้นะครับเก็บกันสามวันนะครับ รวมๆกันไว้กว่าจะได้แกงนะครับมันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นครับ รอแกงสุกแล้วก็แกะผลไม้ไว้ก่อนนะครับ นี่พันหมอนทองนะครับเนื้อแห้งครับ อันนี้ทรงอย่างนี้เขาเรียกทรงเป็ดนะครับทุเรียนนะครับ ที่เขาบอกว่าขายโลละหมื่นสองอ่ะทรงเนี้ยครับทั้งลูกมี ภูเดียวใหญ่ๆอย่างนี้ครับ นี่คือหมอนทอง คุณทองอาจจะได้ภูนิดหน่อยไม่เยอะ โอ้เล็กๆก็ได้ครับ ไอ้ลูกนี้อาจจะเป็นชะนีครับผม ลูกนี้ชะนีครับ นี้ชะนีครับชะนีจะนิ่มกว่าเขาหน่อยนะครับ โอ้เนื้อไม่ดีครับเนาะ
เน่า
เพราะว่าขายลดราคาโลละร้อยบาทเลยลองซื้อมาชิมดู
เสีย
ภูนี้เนื้อดีครับผม เป็นทรงเป็ดนั่นแหละครับเราเน้นภูนี้ภูเดียวครับผม ผลไม้ กินหลังกินข้าวครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับมะนอยงูนะครับทางเหนือนะครับไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะครับ แล้วก็ยอดฟักทองนะครับแล้วก็มีลูกโดดนะครับพริกขี้หนูนะครับลงไปครับ ผักสุกง่ายอยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีน้ำออกมานะครับเดี๋ยวเราไม่ปิดฝาละ เดี๋ยวเราปรุงปรุงรสกันครับปรุงรสก็ตามชอบเลยครับ ก็ใส่ชูรสนะครับน้ำปลาร้านะครับผม ใส่ผงนัวครับผม เดี๋ยวตามด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าลงไปสองทัพพี หอมๆครับแต่ก็ปรุงแล้วก็ชิมก่อนนะครับกับข้าวนะครับ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะครับผม เดี๋ยวใกล้สุกแล้วเราจะใส่ผักใบแมงลักนะครับ จากยังไม่เข้มข้นนะครับเราจะใส่คนออีกสักก้อนหนึ่งครับ เพื่อความเข้มข้นและอร่อยครับผม ปิดท้ายนะครับ ปรุงเสร็จแล้วอะไรสุกหมดแล้วครับใส่ใบแมงลักลงไปครับ กดกดเสร็จแล้วเรายกลงครับเป็นอันเสร็จครับทานได้ครับกับข้าววันนี้ครับกับข้าวหน้าหอครับแกงเห็ดโคนนะครับผม เรียบร้อยครับ หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้นะครับผม แกงเห็ดโคนครับแกงแบบบ้านๆนี่แหละครับผม หอมมากครับ หอมใบแมงลักมากเลยครับผม เราปิ้งปลาทูกลับด้วยนะครับจะได้อร่อยอร่อยครับผม ปลาทูปิ้งนี่หอมมากครับ นี่เลยกับข้าวคืนนี้ครับปิ้งปลาทูปิ้งเห็ดโคนครับ กินกับแกงเห็ดโคนนะครับอร่อยครับ เดี๋ยวรอทานข้าวด้วยกันนะครับ ตักแกงทานข้าวกันครับ ร้อนๆเลยครับ กินดึกครับผม กว่าจะเสร็จครับ น่าทานมากๆ หอมๆครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม มีอะไรอร่อยๆก็จะสรรหามาให้ชมนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำเมนูอย่างนี้ครับ กับข้าวบ้านๆเนี่ยครับ ทำเองครับ หาเองทำเองครับ อร่อยครับผม ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ